โอ้ย เฮ็ดหยังน้อเพิ่นนี่น้อ ขีดไฟแคกๆๆๆคือบ่น้อคนบ่เคยดังไฟนี่เนาะ ข้อยเบิ่งจักบาทวะหึ ว้าย เฮ็ดหยังน้อ
เอ้าแยงออก ดังไฟนี่แหละบ่ติดจักเทื่อเด้อนี่
ขี้ร้ายแท้สิได้เมียนำเขาอยู่บ่เหรอ
นี่ก็ดังยากดังซ่าแท้
แล้วจะจมูกทำไฟอะไรเนี่ย แล้วจมูกไฟอะไรเนี่ย
ก็สิว่าสิบ่มีเวียกว่าสิเฮ็ดหนังจี้กินแซ่บๆนี่นะจี้หนังกินเล่น
หือ
จี้หนังกินเล่น
ผู้ใดเป็นพระเอกล่ะวะ
บ่แม่น จี้หนังโง่หนังคุ้ยนี่นะ
อ๋อ
นี่
หนังเข้มไทบ้าน
บ่ติดอีกเลย
โอ้ย ขี้ร้ายแฮงหลายลมแห้งๆจังซี้มันต้องมีเคล็ดลับในการก่อไฟดังไฟน่ะ ถ้าเป็นผู้ใดดังไฟบ่ติดนี่ บ่ได้ลูกได้เมียนำเขาดอก
โอ้ยมันอยู่บ่เนาะกับหนังไฟบ่ติดน่ะได้ลูกได้เมียหั่นน่ะ
มันต้องลุกขึ้นมานึ่งข้าวเป่าไฟให้ลูกให้เมียกินตัวคนเฮาน่ะ
พุ่นนะ
เออ
โอ้ มันสิได้กินบ่ละเนื้อข่อยนี่ปิ้งเนื้อนี่หามันนี่
สมัยป่าเขาป่านะ เสือเก่า
เจ้านี่บ่ เคยเข้าป่าบ่
เกิดบ่ทันอิหยังเฮานี่ตัวนี้
แสดงว่าเจ้านี่เป็นผกข้ออีหยังพุ่นบ่บ่แม่นบ่นี่
บ่ได้ปานนั้น
ฮะ
บ่ได้ปานนั้น
ติ
ก็ไปดำรงชีวิตในป่าธรรมดานี่ล่ะ เฮาบ่มีไฟเฮาบ่มีไม้ขีดจั่งซี้ดอกเฮาใช้แสงอาทิตย์
โอ้ อยู่แต่แบบว่าใช้ธรรมชาติเนาะ
หม้อแหกแตกโป๋บ่มี
เอ้า กินจังไหนอยู่จังไหน
นึ่งข้าวใส่ไม้ไผ่ใส่ผ้าขาวม้าหุงข้าวนึ่งข้าว
ป๊าดเอาวิธีเอาตัวรอดนั่นน่ะในป่านั่นน่ะ
เออ
เขาสอนกันจังซี่บ่
มันบ่ได้ยากเด้ ถ้าแม่นเฮาปรับชีวิตเฮาเข้ากับธรรมชาติได้
เออ
ทุกอย่างรอบตัวกลับมาใช้ได้หมด น้ำท่งน้ำท่าบ่ได้ไปขุดดอกสร้างนะ
เฮ็ดจังไหน
นี่เดินทางข้ามห้วยข้ามเขามานี่ปุ่นนี่กินน้ำในเถาวัลย์
โอ้วิธีเอาตัวรอดนั่นน่ะ
ต้นกล้วยจังซี่
เออ
หรือว่ายามเฮาขาดเกลือแร่หลายๆขาดโปรตีนกัน พลังอะไรปุ่นนี่ เอานกเอาไก่แถวนี้ปาดคอกินเลย
เขาสอนวิธีเอาตัวรอดขนาดนั้นเว้ยวิชาธรรมดาวิชาเสือเนี่ย
มันต้องเหนือคนเด้
โอ้โห
อยู่ในป่านี่โอ้ยพรรคพวกนี่หลาย
ว่ามีแต่เจ้าผู้เดียวของป่ามีหลายปานนั้นติ
อุ้ยมันต้องเป็นองค์กร
เฮ้ย อยู่กันเป็นองค์กรพุ่นน่ะ
แมน
บ่ธรรมดาตัว
กำลังคนระดับโลก
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
แมน
เป็นกองทัพเลยก็ว่าได้อยู่ในหั่นน่ะ
เขามาพอกันแต่ละเทื่อนี่โอ้ยบ่อยากเว้า
โอ้พากันเฮ็ดจังไหน
เขาก็ร่วมโตกันปึ๊บ แม่นบ่ล่ะ
เออ
ใส่ชีวิตในป่าแต่ละคนนี่ผ่านด่านมาเหมือนแหละ
เออ
คนโหดนี่
โอ้โหแล้วก็พากันนั่นก็ออกรบออกปล้น
บ่ปานนั้น
เอาบ่แม่นติ
เขาเป็นเสือมีคุณธรรม
โอ้
เขาต้องข้ามภูข้ามปะผาโหนเถาวัลย์ผ่าน หนองน้ำโอ้ ทุกอย่าง
กระดอกกระเดียดคือนั่นแท้ต้องลบซ่อนๆอยู่ในถ้ำในภูในผาพุ่นน่ะ
บ่ต้องลบพวกเฮาน่ะสง่าผ่าเผย
เอาติ
มันบ่ธรรมดา องค์กรนี่นะเออ
มันพิเศษตรงไหนอีกเอา มันพิเศษตรงไหนเอากับกล่องไฟนี่
โอ้ยกล่องไฟพวกนี้มันว่าพอไฟติดลุกบึ้มปุ๊บนี่ ขึ้นมาปุ๊บนี่เสียงโฮมาเลย
เป็นคณะเป็นองค์กรเลยนะ
แมนเป็นหมู่มาเลย
โอ้คือเคยเห็นแต่ในหนัง
จังสั้นละ
เออแล้วเขาจังไหนต่อ
ไปหนูปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลูกเสือลุยจับมือขวา
ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เข่ารับกันมือขวาใช้เข่ารับกันยื่นมือซ้ายออกมาพันสวัสดีสวัสดี โอ้ย
ขึ้นหลอกเลยวะ
ห้ากินคนเลย ลูกเสือสำรอง ข่อยละหลงอุตส่าห์ฟังตั้งโดดแต่งนั้นอนุอยู่ดีคือว่าแม่นเสือป้น
เอาลูกเสือเนาะ
เอาว่าแม่นลูกเสือได้เหรอลูกเสือสำรอง
แมน
โอ้หากินคนได้เสียเวลาข่อยเบิด
กินน้ำเม็ดนะกินน้ำเม็ดนะ
ไปกินน้ำคณะลูกเสือเจ้าผล ป่านนั้นละว่าเสือเก่า
ก็เก่าว่าสนะ
ลูกเสือสำรอง
เออ50 ปีนี่เก่ามากเลย
หากินคนเอ้ย
เดี๋ยวไปซื้อสารแดงก่อน
เออ
เดี๋ยวไปกินน้ำดอก
เออไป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 
เจอกันนะเด้อ
เออเออ ลูกเสือสำรอง